สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราออกมาที่วงแหวนรอบสามนะครับ อ่าพาขึ้นไปอยู่ เราออกมาที่วงแหวนรอบสามนะครับ หาหัวลากไม่เจอ ไปไหนต่อดี ครับคนมักปั่น Channel นะครับ เราอยู่วงแหวนรอบสามนะครับหาหัวลากไม่เจอ ครับหัวหาหัวลากไม่เจอ เราจะวนกลับไปที่ลำพูนนะครับ เดี๋ยวเราจะวนกลับไปที่ลำพูน โอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะผม คนมักปั่น Channel ครับ ตอนนี้เราอยู่เส้น วงแหวนรอบสามนะครับ เราจะย้อนกลับไปที่ ลำพูนนะครับ เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างแล้วก็วิ่งยาวไปลำพูน อาจจะไปหาไปที่ไรตินะครับ วันนี้ฮะกลุ่มไม่เจอครับ วันนี้เงียบเหงาอีกแล้ว อีกวันหนึ่ง อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับไปไป ครับตอนนี้เราก็ต้องไปที่สันกลางก่อนนะครับ วนไปที่สันกลางก่อน สันกลางเราก็จะวนบ้านที่นะครับ เข้าลำพูน ไปไป เราแยกสันกลางนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเลี้ยวขวาไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอเคว่างครับว่างว่าง ต้องรอไฟแดงแป๊บหนึ่งครับ รอไฟแดงแป๊บหนึ่ง อ่าเป็นของเราแล้ว บินเดียวเหมือนเดิมครับบินเดียวเหมือนเดิมวันนี้ วน ไปที่ปันธินะครับ เราจะยิงยาวเข้าลำพูนเลย อันนี้เราวนที่สันกลางเข้าสันกำแพงก่อนนะครับ อาจจะไปเลี้ยวที่ดอยยาว ไปเข้าที่ดอยยาวยิงไปที่ปันธิทะลุลำพูนนะครับ ไปครับวันนี้บินเดียว ไปครับไป วันนี้อากาศเย็นนะครับ เย็น วันก่อนก็ยิ่งยิ่งเย็นกว่านี้วันนี้อุ่นขึ้นมานิดนึงแต่ยังหนาวอยู่นะครับ หนาวส่งท้ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะครับหากลุ่มไปเรื่อยครับหากลุ่มหาหัวลากไปเรื่อย จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้ามีคือเราจะวนเข้าลำพูนอยู่ดี ลองดูครับว่าจะมีหัวลากลากไปไหนหรือเปล่า ไปครับไป เข้าสันกำแพงก่อนนะครับ ไปที่สันกำแพงก่อน นะครับไป โอเคครับเราถึงสี่แยกดอยยาวนะครับเราจะเลี้ยวขวานะครับ เราจะเลี้ยวขวาไป ไปครับไป เราจะเลี้ยวขวาแล้วก็ยาวๆไปบ้านธินะครับเราจะยาวไปบ้านธิเลย ดอยยาวครับ ท้องฟ้าดอยยาวนะครับ ไม่อ่อน เริ่มสว่างขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มเห็นแสงทอ เรือๆครับ บรรยากาศสวยครับเย็นดีสบาย ครับ ปั่นไปเรื่อยๆครับ อัดไปเรื่อยๆสวยครับท้องฟ้าสวย ไปครับไป เส้นทางบ้านธินะครับเส้นทางไปบ้านธิ หมอกเหมยสวยมากครับ ท้องฟ้ากำลัง สว่างออกมานะครับสวย สวยงามครับ ไปครับไปบ้านธิครับ เรายังไปบ้านธิอยู่ ไปครับไป เดินทางต่ออยู่นะครับ เราเดินทางต่ออยู่ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดออกมาแล้วนะครับ ท้องฟ้าเริ่มเปิดออกมาสว่างขึ้นมาเรื่อยๆนะ สว่างขึ้นมาเรื่อยๆ ไปครับป้า นี่ครับความงามแบบธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆครับ สวยมาก ทางครับ ครับ ครับถ้าชมความงามนะครับ กับบรรยากาศสวยๆต้องบ้านธินะครับ บรรยากาศยังสวยงามนะครับ ที่บ้านธิ เดินทางต่ออยู่ อากาศดีมากครับวันนี้เย็นสบาย ถึงหนาวครับ แต่ปั่นจักรยานสนุกเลยครับ นะครับไป ป่ายางครับบ้านป่ายาง นะครับไป ครับตอนนี้เราก็เข้าเขตบ้านที่นะครับ เข้าเขตบ้านที่แล้ว ผ่านสามแยกบ้านที่นะครับ ไปต่อครับไปต่อ วัดป่าตาลนะครับสวยครับ ครับ เราถึงบ้านเมืองกวักนะครับเมืองกวัก ครับเราจะเลี้ยวเข้าป่าเศร้านะครับ เราต้องดูรถนิดนึง เราจะเลี้ยวเข้าป่าเศร้าเข้าลำพูนนะครับ นะครับไป นะครับไป เราจะเข้าป่าเศร้านะครับเข้าตัวลำพูนครับไปที่ สถานีรถไฟนะครับ เราจะไปแวะที่สถานีรถไฟลำพูนนะครับ อย่างน้อยก็วันนี้ก็ได้สัก ห้าสิบหกสิบโลอยู่นะครับนะครับไป วันนี้ปั่นเดียวห้าสิบกว่าโลอยู่นะครับ อาจยาวๆ เราจะไปแวะที่สถานีรถไฟนะครับไปครับไป แรกว่าจะไปที่มะเขือแจ้นะครับตรงไปที่มะเขือแจ้แล้วก็ไปเลี้ยวที่ นิคมนะครับ ดูเวลาแล้วตอนนี้นิคมน่าจะวุ่นวายกัน เลยไม่เข้าไปครับ เราจะเข้าไปที่ป่าเศร้านะครับ เข้าไปที่ป่าเศร้าไปแวะที่ สถานีรถไฟนะ เราไปแวะพักที่สถานีรถไฟแล้วกลับบ้านนะ วันนี้เบาๆ อัดยาวๆคนเดียว แม่ร่องน้อย ไปครับไป รอไฟแดงแป๊บนึงครับ เราจะรู้สายลำพูนแล้วนะครับ เชียงใหม่ลำพูนลำปางแล้ว รอไฟแดงแป๊บนึงครับ ครับเราเข้าป่าเศร้านะครับเราจะเข้าป่าเศร้า นะครับไป โอเคครับ อันนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟนะครับ ป่าเศร้า ป่าเศร้าน่าจะเป็นสารพีนะครับ ทะลุป่าเศร้าแล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็ทะลุสถานีรถไฟป่าเศร้านะครับ วนกลับบ้านเข้าไปป่าเหียวนะครับเราจะวนเข้าป่าเหียวกลับบ้าน โอเคครับไป โอเคครับคลิปนี้คงจบเพียงนี้นะครับ ปั่นสนุกสนุกครับอัดคนเดียวปั่นยิงยาวคนเดียวกลับบ้านแล้ว โอเคครับคลิปนี้คงจบเพียงนี้ครับ ไป เราไปบ้าน เราไปที่ สันกำแพงนะครับอามันทิวนมามันทิ ทะลุป่าเศร้า เข้าป่าเหียวครับกลับบ้านแล้วครับ โอเคครับไป